สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Atlantica Server Oceanic ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดในรายละเอียดอัปเดตประจำเดือนกันยายน จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ ในส่วนแรกเราจะมาพูดถึงกิจกรรมก่อนนะคะเพื่อนๆ กิจกรรมครั้งนี้ก็จะมีอยู่ หนึ่ง กิจกรรมนะคะ ซึ่งการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เพื่อนๆจะต้อง teleport ไปทางหน้า dungeon ก่อนเลยเนาะ โดยคลิกไปที่ทางด้านไอคอนมุมซ้ายบนนะคะ เลือก Elemental World ค่ะ เมื่อเพื่อนมาถึงหน้า dungeon กิจกรรมแล้วนะ ก็ให้วิ่งมาที่ เอ็น พี ซี ก่อนเลยนะคะ กดเข้าไปคุยนะคะ เพื่อนๆจะต้องซื้อตั๋วในการเข้าใช้งาน dungeon ก่อน โดย หนึ่ง วัน จะสามารถซื้อตั๋วได้ สาม ใบนะคะ โดยจะใช้เหรียญ Oceanic Gold Coin จำนวน สองร้อยห้าสิบ เหรียญต่อตั๋ว หนึ่ง ใบนะคะเพื่อนๆ ตั๋ว หนึ่ง ใบจะมีระยะเวลาในการใช้งาน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เมื่อได้ตั๋วมาแล้วเพื่อนๆกดใช้ตั๋วแล้วก็เข้าไปใน dungeon เลยนะคะ ในชั้นแรกนะคะ ในห้องแรกนี้ก็จะมี monster ทั่วๆไปเนาะ โดยการ kill monster ในนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ตัวละครได้แค่ ห้า ตัวละครเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ตัวหนึ่งเองก็จะใช้อาชีพ Class Staff นะคะ เพราะว่าจะอาศัย skill จากตัวขี่แล้วก็ปีกนะคะ เพื่อที่จะเป็น damage ในการกำจัด monster เพราะ monster ในนี้เราไม่สามารถที่จะใช้ skill ได้นะคะ เพราะว่าจะมีเอฟเฟกต์สะท้อน damage จากการใช้ skill ถ้าเกิดเราใช้ skill กับ monster เราก็มีโอกาสที่จะตายได้เช่นกันค่ะ ก็เลยอาศัยจากการได้ damage จากตัวขี่แล้วก็ปีกนะคะเพื่อนๆ ในส่วน talent ที่ใช้งานก็ตามภาพเลยนะคะ เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ ใช้อันแรก เลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ ใช้อันแรก และเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช้อันที่สาม เลเวล หนึ่งร้อยหกสิบ ใช้อันที่สอง แล้วก็เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช้อันที่สามค่ะ ที่สำคัญที่สุดก็คือของเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ สอง อันนี้จะส่งผลให้ skill ของตัวสัตว์ขี่และก็ปีกของเรานั้นมี อ่า อานุภาพที่รุนแรงยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอ warp จำนวน สาม จุดนะคะในแผนที่ สาม ห้องข้างในนี้ monster ก็จะโหดมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ต้องระวังที่สุดเลย จะต้องกิน buff และต้องหา buff อะไรที่ใช้งานให้เยอะมากที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องแรกทางด้านซ้ายก่อนนะ ห้องแรกทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะมี monster วิ่งกระจายทั่วๆไปเลยเนาะ เพื่อนๆก็เข้าไปชนเลยนะคะ จะเห็นได้ว่า อ่า เมอร์ลินนะคะ Mercenary เมอร์ลิน ก็จะตายทันทีเมื่อโจมตีกับ monster เพราะว่าเมอร์ เมอร์ลินน่ะ เขาโจมตีเป็น skill นะคะเพื่อนๆ ก็เลยสะท้อนตายเลย ในส่วนห้องแรกนะคะ ไอเทมที่ drop ก็จะเป็น Fire Essence นะคะ แล้วก็ Fire Crystal สองชนิดนี้ก็เราจะนำไปใช้ craft เพื่อแลกไอเทมกับ เอ็น พี ซี ที่อยู่หน้า dungeon นะคะ แล้วก็บางส่วนก็จะใช้ในการอัปเกรดแหวนนะคะเพื่อนๆ ในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะพูดกันในอีกครั้งหนึ่งเนาะ รายละเอียดตรงนี้เราก็จะแนะนำในเรื่องของไอเทมที่ drop อยู่ใน monster ชั้นนี้นะคะ จะเห็นว่า Mercenary เราใช้ skill ปุ๊บตายทันทีเลยนะคะ แล้วก็กล่อง Abandoned Chest Slot นี่ก็ drop ดีมากๆนะคะ กับ monster ใน dungeon ชั้นนี้ ถือว่าเรามาฟาร์มกล่องนะคะ แล้วก็ได้ อี โอ เอส ด้วย เพื่อที่จะไปอัปเกรดอาวุธสล็อตที่เรามีนะคะเพื่อนๆ แต่ก็โหดพอสมควรเลยนะคะ กับ monster เหล่านี้ ถ้าของยังไม่ถึง แล้วก็ damage ในตัวยังไม่มีมากพอก็ลำบากมากๆเลยค่ะ สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็น่าเห็นใจนะคะ เพราะจะใช้งานกิจกรรมนี้ก็ต้องทำของเยอะเลยแหละค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปห้องที่สองกันนะคะ ในส่วนห้องตรงกลางนะคะ เพื่อนๆก็จะ drop ไอเทมที่เป็นหินสามสี แล้วก็เป็น essence สามสีนะคะ แต่ถ้าห้องข้างในสามห้องนะคะ ก็จะแยกประเภทของหินที่ drop จะทำให้เพื่อนๆเลือกที่จะมาหาไอเทมที่จะไป craft ได้เลยนะคะ ว่าขาดหินชนิดไหนเราก็เลือกมาที่ห้องชนิดนั้นได้นะคะ ส่วนห้องตรงกลางนี้จะเป็นหินสีฟ้านะคะเพื่อนๆและในส่วนนี้นะคะ monster ก็จะชนเราเองได้อัตโนมัติเช่นกันนะคะ ในส่วนห้องข้างในสามห้องเนาะ แต่ส่วนห้องแรกนั้น monster จะไม่ชนเราก่อนนะคะ เพื่อนๆสามารถ เอ เอฟ เค ได้ถ้ามั่นใจว่าเราจะรอดนะคะ เพราะว่า turn ที่สองบางครั้ง monster ตีเรานี้แบบถ้าเกิดของไม่ดีคือตายเลยนะคะ อันตรายมากๆ เดี๋ยวเราจะไปห้องที่สามกันนะคะ ห้องที่สามก็จะอยู่ทางด้านขวามือบนๆนะคะ เพื่อนๆก็วิ่งตรงเข้าไปที่ Teleport Warp นี่ได้เลย ห้องนี้ไอเทมก็จะ drop เป็นพวกประเภท Earth นะคะ Earth Crystal แล้วก็ Earth Essence เพื่อนๆสามารถนำไอเทมนี้ไปรวบรวมแล้ว craft เป็นไอเทมอีกหนึ่งชนิดเพื่อนำไปแลกเปลี่ยนกับ เอ็น พี ซี ได้เลยนะคะ ส่วนจำนวน craft ที่ใช้นั้นเดี๋ยวหนึ่งจะขึ้นในคลิปเลยนะคะ โดยเพื่อนๆจะต้องไปที่โหมด Mana Stone แล้วก็จะเห็นนะคะนี่ด้านล่างค่ะ ถ้าเป็น Water ตระกูล Essence นะคะ ก็จะใช้อย่างละ สาม อัน เป็นคริสตัลนี้จะใช้อย่างละ ห้า อันนะคะ ต่อ หนึ่ง ชิ้น ก็ค่อยๆสะสมไปนะคะ แต่ไอเทมที่ drop กับ monster สาม ห้องข้างในก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่ เพราะว่ากล่อง Abandoned Chest of Slot นี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์อื่นๆได้อีกหลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแลกใบอัพเลเวลให้กับ Mercenary นะคะ แล้วก็แลกกุญแจ dungeon ต่างๆ เพื่อใช้งานนะคะ แล้วก็เอามาสุ่มหาอาวุธสล็อตก็ได้ เพื่อนๆก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะได้ไอเทม Elemental Combine Crystal Elemental Combine Oil Essence นะคะ สองชนิดนี้เราจะนำไปแลกกับ เอ็น พี ซี ที่อยู่หน้า dungeon นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ ในหน้าแรกนะคะ เพื่อนๆจะเห็น สอง ไอเทมด้านบนนะคะ สอง ไอเทมด้านบนนี้จะเป็นไอเทมสำหรับอัปเกรดตัวขี่ปีกนะคะ จากเกรดธรรมดาเป็นเกรดที่ดีขึ้น และอันต่อมาก็จะเป็นแหวนต่างๆนะคะ ชนิดต่างๆ ให้เพื่อนๆได้แลกเนาะ แล้วก็จะมีชุดเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นชุด แล้วก็นี่นะคะ เพื่อนๆจะต้องอัปเกรดให้เป็นสีแดงนะคะ ในส่วนของตัวขี่ แล้วก็ปีกก็จะอัปเกรดให้เป็นสีแดงชนิดนี้ ในส่วนของชุดก็อัปเกรดขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็หน้าสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นไอเทมมอลเป็นกล่องสุ่ม costume เซตตุ๊กๆนะคะ โดยจะ reset ทุกๆวันจันทร์ อัตราส่วนในการแลกก็จะอยู่ที่ สาม ครั้งนะคะ ต่อ หนึ่ง ชนิดเนาะ ในส่วนตัวนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆลองแลกกล่องเหล่านี้มาสุ่มนะคะ บางทีเราอาจจะได้หินทองมาใช้งาน หรือว่าเอามาแลกไอเทมนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปอัปเกรดตัวสัตว์ขี่ในอนาคตนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้วิธีไหนก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะ อันนี้หนึ่งแค่แนะนำนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นไอเทมจิปาถะเป็นลายเส้นต่างๆ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าสะดวกจะแลกอะไรก็ตามใจเลยนะคะ ในหน้าสุดท้ายก็จะเป็นตั๋วในการใช้งานสามารถใช้ Arena Dagger นะคะ ซึ่งเป็นตั๋วใช้งาน Dungeon Arena มาแลกเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนกิจกรรมนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ในส่วนของแหวนเนาะ ครั้งแรกเพื่อนๆแลกออกมาก็จะเป็นแหวนแบบขั้นแรกนะคะ แต่เพื่อนๆจะต้องอัปเกรดให้เป็นตัวอีกระดับหนึ่ง เพื่อนๆจะต้องหาไอเทมเหล่านี้มาเพื่ออัปเกรดด้วยนะคะ อัตราในการสำเร็จนะคะ แบบชนิด Water Fire แล้วก็ Earth นี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของแหวน Rainbow นะคะ ก็อัตราสำเร็จจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการอัปเกรด ต่อไปเราจะมาพูดถึงระบบ Star Stone นะคะ ก็สามารถนำมาเจาะรูแล้วได้แล้วนะคะ ประสิทธิภาพของตัวสัตว์ขี่แล้วก็ปีกนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะคะในการสุ่มหาให้ได้ สาม รูนะก็แล้วแต่ดวงจริงๆค่ะ เกม Atlantica เป็นเกมที่ใช้ดวงเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มไอเทมมอลหรือว่าอะไรก็ตามในเกมจะใช้ดวงเยอะมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการปรับอัตรา rate ของไอเทมที่ drop ในวัด สิบสอง ราศีหรือว่า twelve Temple เนาะ ในส่วนของดัน Gemini Temple ก็ จี เอ็ม เขาได้ปรับให้ไอเทมนะคะ ให้ลดลงเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่า drop เยอะอะไรนะคะ ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับ จี เอ็ม ได้เลย แล้วแต่ จี เอ็ม เอาที่สบายใจเลยค่ะ ในส่วนของ พี วี พี ก็จะมีการปรับเปลี่ยนสกิลให้กับตัวละครหลักนะคะ โดยอาชีพสายดาบก็จะเพิ่มสกิล Vindictive นะคะ เป็นสกิลของนาตาชาเข้ามา แล้วก็อาชีพสายหอกนะคะ ก็จะเพิ่มสกิลของ Spartan นะคะ เป็นสกิล Sparta เข้าไปเป็น buff นะคะ ให้กับอาชีพสายหอก ส่วนอาชีพขวานก็เพิ่มสกิล Silence of the Greek นะคะ เป็นสกิลโจมตีปกติจะทำให้ติดใบนะคะ ของอาชีพขวานก็ของปืนโตก็เพิ่มสกิล Orihalcon Call นะคะ เป็นสกิลของกีการ์ด สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลในการเพิ่มเลือดนะคะ เพิ่ม เอช พี ให้กับ Formation ในส่วนของกีตาร์นะคะ ก็เพิ่มสกิล Blessing of Music เป็นสกิลของซาเอะนะคะ สกิลนี้ก็จะส่งผลให้เพิ่ม Strength Critical Action Power แล้วก็ Magic Power ให้กับสายประชิดในทีมค่ะ และมีการอัปเดตปรับเปลี่ยนสกิลของ Pirate นะคะ สกิลของ Pirate ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ สกิลต่างๆของ Pirate แล้วก็สกิลของ Spartan Phalanx นะคะ สกิลนี้ก็มีการปรับเพิ่มเข้ามาแล้ว ส่งส่งผลให้กับตัวละครใน Formation แล้วนะคะสำหรับสกิลนี้เนาะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ ก็จะไม่มีการ drop slot Almighty นะคะ ใน Free League ชุดของ เลเวล หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ชุดของ จี เอ ชุดของการแข่งขันของเพื่อนๆที่ไปแข่งขันในปีที่แล้วนะคะ ก็จะไม่มีการ drop ใน Free League แล้ว แล้วก็เซต Dark Apocalypse นะคะ ก็จะไม่ drop เช่นกัน ปกติก็ไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ผ่านๆไปได้เลย จี เอ็ม ได้เพิ่มเซตนะคะ Dark Apocalypse และ Equipment นะคะ ก็จะเป็นเซตของ เลเวล หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า จะเป็นของสายประชิดสายเวท แล้วก็สายโจมตีไกลนะคะ ซึ่ง เอ่อ combo set ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ดูในสมุดได้เลยเนาะเพื่อนๆดูในรายละเอียดในสมุดได้เลย แล้วก็เซตเหล่านี้ก็มีให้สะสมเพื่อรับผล buff Collection Book ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของวิธีการที่จะได้มายังไง น่าจะเป็น patch ต่อไปนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้มีเพิ่มเข้ามาแล้ว ก็อดใจรอนิดนึงนะคะ ต่อมาก็มีเพิ่มตัวเก็บของนะคะ Druid Looter นะคะ เพิ่มโอกาสได้ Info Monster ถึง สาม เท่านะคะ มากกว่า Raccoon นะคะ และ จี เอ็ม ได้แก้ไขให้แล้วนะคะสำหรับโล่กับโอ๊บเนาะ หลังจากบวกหกแล้วขั้นต่อไปก็สามารถตีบวกด้วยหินทองได้แล้วนะคะ ต่อมาดันกุญแจทองนะคะ ก็จากเมื่อก่อนสามารถแลกได้ สิบ อันต่อ หนึ่ง อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวนี้ก็ จี เอ็ม ปรับลดลงเหลือแค่ ห้า อันต่อ หนึ่ง อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ จากปกติก็ไม่ค่อยได้ลงอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้ใช้หินทองเยอะขึ้นก็จะต้องขยันหน่อยนึงนะคะ เพราะว่า dungeon นี้มีโอกาส drop พวกหินทองแล้วก็หินก้อนสีแดงๆนะคะ ณ ในส่วน Item Mall นะคะ ก็จะมีระบบสำหรับผู้เล่นที่เปิดกล่องแล้ว ยี่สิบห้า กล่องยังไม่ได้ไอเทมหรือว่าได้อะไรที่เป็นของที่เพื่อนๆต้องการเนาะ ระบบก็จะทำ buff ที่สามารถได้ไอเทมได้ง่ายยิ่งขึ้นหลังจากเปิดไปแล้ว ยี่สิบห้า กล่องนะคะ อันนี้ จี เอ็ม เขาแจ้งมาไว้เนาะ ส่วนตัวหนึ่งก็ยังไม่ได้ทดสอบเลยนะคะ ได้เพิ่มเซต Hawaii Holiday Set แล้วก็ Oceanic Legacy Elemental Dragon Set เข้ามา Berserker Set แล้วก็ Green and Red Numberman Set แล้วก็ Ghost Rider Oceanic Soul Collector แล้วก็ skin ของ Pirate นะคะ เป็น skin ใหม่ที่สามารถสุ่ม status ได้ถึง สาม ช่องเลยนะคะ อันหนึ่งก็จะเป็น Ultimate Enchant Stone นะคะ เป็นหินที่ใช้สำหรับอัปเกรดสัตว์ขี่หรือว่าปีกที่ไปได้ถึงระดับบวก สิบ เลยนะคะ จากเมื่อก่อนแค่ถึงระดับบวก หก เท่านั้น ตอนนี้ก็สามารถอัปเกรดได้ถึงบวก สิบ แล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะสำหรับ patch ครั้งนี้ ในนี้ก็จะเป็นในส่วนหนึ่งในสามนะคะ ซึ่ง patch ยังมาไม่ครบเนาะ จี เอ็ม จะทยอยปล่อย patch ที่เหลือนะคะ เห็นแจ้งมาว่าประมาณ สอง อาทิตย์ต่อหนึ่งครั้ง ก็จะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ รายละเอียดจะมีอะไรอีกนั้น เพื่อนๆก็รอติดตามภายในช่องของเรานะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ